เรื่องราวของความฝันที่กลายเป็นความจริง พรชัยเด็กชายคนหนึ่งเกิดในหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลในประเทศไทยครอบครัวของเขายากจนมากหลังคาบ้านรั่วดินเป็นโคลนและทุกลมหายใจคือการดิ้นรน พ่อของพรชัยเป็นกรรมกรแม่ทำงานในทุ่งนาหลังเลิกเรียนพรชัยจะช่วยแม่ขายผักเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ในใจของเขามีความฝัน วันหนึ่งฉันจะเป็นทนายความและมอบความยุติธรรมให้กับผู้ที่ไม่มีเสียงในสังคม เมื่อเขาบอกในห้องเรียนนะว่าอยากเป็นทนาย เพื่อนๆหัวเราะครูยิ้มผู้คนในชุมชนบอกว่า ฝันน่ะดีแต่ฝันกินไม่ได้หรอก แต่พรชัยเชื่อว่าความฝันเลี้ยงจิตวิญญาณได้และจิตวิญญาณนี้จะพาเขาไปข้างหน้า เขาไม่มีเป้ไม่มีรองเท้าดีดีแต่ทุกคืนเขานั่งอ่านหนังสือใต้แสงเทียนบนพื้นดิน หากมีบทเรียนไหนที่ไม่เข้าใจในตอนกลางวัน เขาจะขอทำความสะอาดให้ครูเพื่อขอคำอธิบายในตอนเย็น วันหนึ่งพ่อของเขาป่วยหนักพรชัยเกือบต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปทำงาน แม่ของเขาน้ำตาคลอแต่พรชัยบอกว่า แม่ถ้าผมหยุดวันนี้วันหน้าจะมีแม่คนอื่นต้องร้องไห้ ผมหยุดไม่ได้ผมต้องไปต่อ เขาทำงานในตอนกลางวันเรียนตอนกลางคืนบางวันมีแค่ข้าวกับเกลือกินแต่เขายังคงยิ้มเพราะเขาเชื่อในความฝันของตัวเอง ในที่สุดวันที่เขาสอบชิงทุนเข้ามหาวิทยาลัยก็มาถึง และเขาก็ทำสำเร็จ ทั้งหมู่บ้านภาคภูมิใจในตัวเขาเป็นครั้งแรก เขาเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ที่ซึ่งชีวิตยิ่งยากขึ้นไปอีกสภาพแวดล้อมใหม่ภาษาใหม่ความกดดันใหม่แต่ไฟในใจของพรชัยยิ่งลุกโชน ในมหาวิทยาลัยเขาเป็นนักเรียนที่เงียบที่สุด แต่เมื่อมีคำถามเขามักจะตอบได้ดีที่สุด สี่ปีผ่านไปเขาจบการศึกษาด้านกฎหมายผู้คนบอกว่า ไปทำงานในกรุงเทพมหานครสิรวยแน่ แต่พรชัยบอกว่า ขอมาจากกลับหมู่บ้านเพราะยังมีเด็กแบบผมอีกมากที่ยังอยู่ในความมืด วันนี้เขาเป็นทนายที่ช่วยเหลือคนยากจนต่อสู้คดีโดยไม่คิดเงิน เกษตรกรแรงงานคนพิการต่างมาหาเขาเพื่อขอความยุติธรรม และเขาไม่เคยปฏิเสธ ในคดีหนึ่งเขาช่วยชายชราผู้บริสุทธิ์ให้เป็นอิสระหลังติดคุกมาสิบปีวันนั้นคือวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขา แม้วันนี้เขาจะเป็นทนายชื่อดังแต่หัวใจของเขายังเป็นเด็กคนนั้น ที่เคยนั่งอ่านหนังสือบนพื้นดินใต้แสงเทียน เขามักบอกกับคนรุ่นใหม่ว่า ความยากจนไม่ใช่จุดอ่อนแต่มันคือพลัง ถ้าคุณยอมแพ้โลกจะเหยียบย่ำคุณแต่ถ้าคุณยืนหยัดโลกจะยกย่องคุณ